สวัสดีครับพี่น้องทุกคน นะครับวันนี้เดี๋ยวจะมารีวิวทุ่งนา นะครับซึ่ง หน้าแปลงนี่ครับก็คงจะใช้รถเกี่ยว เพราะว่าเขามันหนา ถ้าเกี่ยวมือก็คงจะใช้เวลา หลายวัน ก็คงจะไปหารถมาเกี่ยว อ่ามันจะได้แล้วเสร็จไวๆ นะครับอันนี้ก็คือแปลงที่สอง ว่าแปลงแรกจะเป็นข้าวไร่ ข้าวไร่อยู่ที่ประมาณสามเดือนต้นๆก็ได้เกี่ยว เพราะแต่ว่าข้าวมะลิตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณ อ่า สี่เดือนประมาณนี้นะครับประมาณสี่เดือน ก็จะได้เกี่ยวเดี๋ยวไปดูรายละเอียดครับ นะครับสำหรับที่นาตรงนี้ครับก็อยู่ที่ประมาณ สิบสองไร่ นะครับเป็นที่นาที่ยังไม่มีเอกสารสิทธิ์นะครับในการครอบครอง อ่าเป็นที่ของ อ่าเป็นที่ดินแบบ เขาเรียกว่าภปทห้า หรือว่าการเสียภาษีดอกยา นะครับไม่มีเอกสารสิทธิ์ คำว่ามีเอกสารสิทธิ์ก็คือจะมีพวก โฉนดที่ดินพวกสปก พวกนสสามนะครับประมาณนี้ ถึงจะเรียกว่า มีเอกสารสิทธิ์ในการครอบครองที่ดิน แต่ว่าที่ตรงนี้ก็เป็นที่ของ พ่อของแม่นะครับที่มีมาแต่เก่าแต่ก่อน ก็มา แบ่งปันจัดสรรปันส่วนให้ลูกให้หลาน เนาะก็ได้คนละสิบสองไร่ ข้าวก็งามครับอันนี้ก็ล่มครับ ข้าวมันล่มเพราะว่า ปีไหนที่ ให้ผลผลิตดี นะครับเขาก็จะล่มเพราะว่ามันรวงมัน รวงมันใหญ่ มันมีน้ำหนัก พอลมพัดมานิดๆหน่อยๆมันก็ล่ม แต่ว่ามันก็อยู่กับพันธุ์ข้าวอีกที่หนึ่ง นะครับต้นข้าวบางสายพันธุ์ แข็งแรงมาก นะครับถึงลมจะพัดมาขนาดไหนก็ไม่ล่มง่ายๆนะครับอันนี้ก็ล่มเพียงบางส่วน นี่คือส่วนที่ ส่วนที่ไม่ล่ม ครับสูงมากครับเขา ให้ดูกล้องหน้านิดหนึ่ง ครับนี่ก็คือเขาครับงามมากครับ ก็ส่วนใหญ่จะใช้ปุ๋ยคอก ปุ๋ยคอกก็คือหลังจากเราไถ ไถนารอบแรกนะครับก็จะเอาปุ๋ยคอกมาลง นะครับมาลงมักไว้ พอถึงฤดู ปักดำ ก็มาไถกลบนะครับไถกลบแล้วก็ ทำการหว่านข้าว นะครับตอนนี้คงจะรอรถครับเพราะว่ารถเกี่ยวมันมีไม่กี่คัน ก็คงต้องรอนะครับรอให้รถเขาวาง เขาถึงจะมาทำการเกี่ยวให้ ท่วมหัวเลยแหละครับข้าวตรงนี้ นะครับก็มารีวิวให้พี่น้องได้ดูได้ชมกัน เป็นข้าวมะลิครับข้าวมะลิ มะลิก็จะมีหลายสายพันธุ์เหมือนกัน นะครับหลังจาก เก็บเกี่ยวข้าวมะลิเสร็จ นะครับบางรายเขาก็จะทำนาปรังต่อ นาปรังก็จะใส่พวกข้าวปทุม นะครับอันนี้คือแปลงนาครับนี่ สิบสองไร่ครับทั้งหมด ก็คงจะรอรถเกี่ยวอย่างว่าเลย มารีวิวให้พี่น้องได้ดูได้ชมกัน ผลผลิตดีขนาดนี้ปีหนึ่งก็ได้ข้าวเยอะพอสมควรอยู่แล้วครับ แต่ละปี ครับรวงข้าว เห็นข้าวมะลิครับ อันนี้เป็นนาดอนครับนี่ไม่ใช่นาลุ่มตัวนี้เป็นนาดอน